สวัสดีค่ะ คุณหมอแพรธิรดานะคะสำหรับปัญหาเรื่องของใบหน้าที่ไม่เท่ากันนะคะ มีหลายสาเหตุมากเลยนะคะ บางครั้งอาจจะมาตั้งแต่กำเนิดเลยด้วยกันนะคะ เพราะคนเรามีใบหน้าไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ แต่องค์ประกอบอย่างอื่นนั้นก็จะเป็นในเรื่องของโครงสร้างกระดูก กล้ามเนื้อไขมัน หรือแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ซึ่งเหล่านั้นล้วนที่จะทำให้เราเกิดริ้วรอย ร่องลึกตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ตา ร่องแก้ม บางคนก็จะมีร่องน้ำหมากเริ่มตามมาแล้วนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยจริง ๆ สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความสงสัยว่าเออใบหน้าเราไม่เท่ากันหรือเปล่านะคะ หรือเราจะปรับอย่างไรให้มันเท่ากัน และเราจะแก้ปัญหาเรื่องของความหย่อนคล้อย ไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนของผิวก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ เราสามารถมาปรึกษาทีมแพทย์ที่ Romrawin Clinic ได้นะคะ เพราะว่าทางทีมแพทย์เนี่ยจะมีโปรแกรม Lifting Select นะคะ ในการที่จะวิเคราะห์ออกแบบแล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของชั้นผิวต่างๆ ซึ่งสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งหมดเลยค่ะ และอย่าลืมติดตามสาระดีๆ จากทางคุณหมอขอแชร์ได้ทางรมรวิน Channel ค่ะ